ไม่ได้อินกับมันขนาดนั้นแต่ทำไมแบบภาษีของเราจะต้องไปหล่อเลี้ยงวัฒนธรรมนั้นที่เราก็ไม่ได้อิน
เออ
การทำไปก่อนแต่ถึงจุดหนึ่งจะต้องใช้วิธีเด็ดขาดเพื่อเข้าสู่กระบวนการสาวผู้บงการ เพราะมิฉะนั้นในยุคปัจจุบันเป็นยุคใหม่ที่เรียกว่า New Media มันจะเปลี่ยนแปลงแอปพลิเคชันก็เปลี่ยนไปก็จับอีกเปลี่ยนอีกก็จับอีกแต่มันไม่จบ วิธีจะจบ มีวิธีเดียวคือ สาวผู้บงการนะครับนำผู้บงการมาดำเนินคดีและดำเนินการกับผู้บงการแบบเฉียบขาดซึ่งผู้บงการที่ก่อเหตุไม่ว่าจะเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งถ้าเราเห็นก็จะรู้ว่าเป็นกลุ่มขบวนการก่อการร้ายที่มาจากวัยรุ่น นะครับไม่ต่างจากในกรุงเทพมหานครใช้หลักคิดเดียวกันพรรคการเมืองเดียวกันกลุ่มขบวนการเดียวกันสีเสื้อเดียวกันวาทกรรมเดียวกัน ในการเปลี่ยนแปลงเพื่อประโยชน์สูงสุดของนักการเมืองและพรรคการ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น2ประเด็นเลย1เรื่องของเบญจา นะครับที่ปรากฏว่า โดนข้อหามาตรา 112 ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์และปรากฏว่าตอนนี้กลุ่มขบวนการล้มเจ้าทั้งหลายนะฮะที่อยู่ในประเทศและนอกประเทศไปโผล่ นะครับในคลับเฮาส์อย่างมากประเด็นที่น่าสนใจคำถามที่ผมถูกถามว่าทำไมมีการปล่อยพวกล้มเจ้า ไปโผล่ขึ้นมาเต็มไปหมดประเทศเลยมันเกิดอะไรขึ้นรัฐบาลทำไมไม่ทำอะไรเสียที
คือเอาจริงๆแล้วอะสำหรับเรื่องสถาบันกษัตริย์อะหนูพูดตรงๆเลยนะ คือ มันเป็นวัฒนธรรมเก่าอะค่ะ มันเป็นวัฒนธรรมเก่าคือณปัจจุบันเนี้ยเราพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมกันมากขึ้น คือมนุษย์เราเท่ากันมากขึ้นทำไม มันยังมีชุดความคิดที่สนับสนุนให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันของมนุษย์
อืม
นึกออกไหมคะมันขัดแย้งอะ มันขัดแย้งเรื่องความเท่าเทียมอะคือหนูรู้สึกว่าโอเคสถาบันกษัตริย์เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมอะเนาะที่แบบสืบทอดกันมาแต่ว่า มันก็เป็นวัฒนธรรมที่กำลังส่งเสริมความไม่เท่าเทียมอยู่หรือเปล่า นี่ไม่ต้องแบบพูดถึงเรื่องหลักวิทยาศาสตร์อะไรเลยนะคะ คือการมีอยู่ของสถาบันกษัตริย์มัน make sense จริงๆใช่ไหมกับโลกยุคนี้ กับสังคมปัจจุบันนี้แต่โอเคหนูก็เซว่ามันก็มีคนที่เขาแบบเคารพ นับถือหรือว่าแบบ ที่เรียกว่าเป็น royalist อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ ทำไมเราถึงไม่อยู่ร่วมกันแบบถ้าฉันไม่ได้รู้สึก อินกับสถาบันกษัตริย์ฉันก็ควรจะอยู่ได้ถ้าเธออินกับสถาบันกษัตริย์เธอก็อินแล้วเธอก็โดเนทไปสินึกออกไหมคือหนูกลับคิดว่า
อืม
กูไม่ได้อุ๊ยขอโทษค่ะ หนูก็คิดว่าเราแบบ
<laughs> โอเค <chuckles>
เราไม่ได้อินกับมันขนาดนั้นแต่ทำไมแบบภาษีของเราจะต้องไปหล่อเลี้ยงวัฒนธรรมนั้นที่เราก็ไม่ได้อิน
อา
นึกออกไหมคะเป็นประมุขของประเทศไทยเป็น
อืม ค่ะ อืม
ประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ
ใจความหลักของระบอบเนี้ยคือคำว่าระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพราะว่าคำว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเนี่ยคือหนึ่งเราไม่ได้เลือกตั้งกษัตริย์สองเราไม่ได้เลือกตั้งประมุขหนูถามจริงๆมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหน
อืม อืม
หนูก็ยังแบบยังแอบขัดกันกับคำว่าอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้น main word จะเป็นคำแรกคือประชาธิปไตยถูกต้องไหมคะคำขยาย
ใช่ อนาคตของหนูใช่คำขยายคือมันแค่บอกว่าสังคมนี้อาจจะยังมีวัฒนธรรมของโมนาคีอยู่ซึ่งแบบ
<clears throat> ค่ะ อืม
หนูเอาจริงๆนะ ในอนาคตอะ ประชาชนคนไทยก็ต้องถามตัวเองเหมือนกันว่า เรายังจะอยากเสียภาษี
ค่ะ
ปีละ 35,000 ล้าน ไปกับวัฒนธรรมเก่าที่เราเองก็ไม่มีสิทธิ์ได้เลือกเหมือนกัน
อืม อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะยายอยากจะพูดถึงดาราตัวประกอบคนหนึ่งค่ะที่นางเป็น call out ตัวแม่ชอบออกมาแซะรัฐบาลนางออกมาจีบปากจีบคอบอกว่ามีคน indirect ไปถึงนางเยอะมากให้นางออกมาพูดถึงความไม่ดีของม็อบบ้างของนักเรียนนักศึกษาที่ออกมาเรียกร้องที่มีพฤติกรรมไม่ดีต่างๆบ้างนางบอกว่าไงรู้ไหมคะนางบอกว่า อุ๋มมองไม่เห็นเลยค่ะว่าน้องๆนักเรียนนักศึกษาเหล่านี้เขามีข้อเสียอะไรหรือเขาไม่ทำไม่ดีตรงไหน อุ๋มรู้แต่ว่าเขาออกมาเรียกร้องความสว่างเรียกร้องแสงสว่างเรียกร้องอนาคตให้กับตัวเขาเองและรัฐบาลควรจะฟัง นี่คือสิ่งที่นางพูด แต่สำหรับยายนะคะ ยายไม่แปลกใจหรอกค่ะถ้าจะมองไม่เห็นถ้ามีตาไว้แค่มอง ถ้ามีหู ไว้กั้นหัว แต่ไม่มีสมองไม่มีสำนึกในการแยกแยะผิดชอบชั่วดีในการกระทำของม็อบ ที่ละเมิดสิทธิของคนอื่นเรียกร้องแสงสว่างให้กับตัวเองแต่ละเมิดสิทธิเสรีภาพให้กับคนอื่นแถมยังก้าวล่วงสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติอันนี้คือสำนึกชั่วดีไม่สามารถแยกแยะได้แล้วก็มองไม่เห็น อุ๊ยและอย่าบอกนะคะว่า แสงสว่างของประชาธิปไตยก็คือการแก้ผ้าแหกกีเหมือนอีป้าคนหนึ่ง ที่ทำในม็อบเมื่อเร็วๆนี้และได้ข่าวว่าอีป้าคนนี้คือนางฟ้าประชาธิปไตยคือไอดอลของสามกีบหวังว่าจะเจอแสงสว่างกันในเร็วๆนี้นะคะ
ในเชิงการวิเคราะห์เราคงเห็นหลักคิดของเบญจาตอนนี้นะครับศาลชั้นต้นนะครับ ศาลอาญาไม่ให้ทำการประกันตัวเพราะกระทำความผิดซ้ำเรื่องของมาตรา 112 และเกรงว่าจะหลบหนีมีการยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ยืนตามศาลอาญานะครับหรือศาลชั้นต้น ว่าไม่ให้มีการประกันตัวเบญจานำเข้าเรือนจำทันทีมีการปลุกระดมไปคนไปล้อมศาลแต่ก็ไม่มีใครไปด้วย ทำให้การไปหยุดยืนเพื่อปล่อยเพื่อนเราเนี่ยแทบไม่มีคนไปร่วมสนับสนุนเหมือนอดีตที่ผ่านมานะครับ สถานการณ์ที่น่าสนใจก็คืออีกเหตุการณ์หนึ่งปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ที่เบญจาเคลื่อนไหวที่ปิยบุตรเคลื่อนไหวกลับกลายเป็นจุดศูนย์กลางที่ใช้ในการเคลื่อนไหวกลายเป็น Clubhouse Clubhouse เป็นแอปพลิเคชันหนึ่ง นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการพูดคุยกัน โดยส่วนใหญ่การพูดใน Clubhouse กลับกลายเป็นเรื่องของกลุ่มขบวนการที่เรียกว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้าอย่าใช้เป็นฐานในปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้ ใช้ นะฮะเรียกว่าเว็บไซต์ต่อมา ใช้ Facebook ต่อมาใช้ YouTube นะฮะต่อมาใช้ Twitter คราวนี้ ใช้ Clubhouse เป็นเครื่องมือนะครับสิ่งที่เห็นหลักคิดของเบญจาใช้หลักคิดเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับในการต่อสู้ทุกคนเท่าเทียมกันสถาบันจะมาเท่ากับเราได้ไงเราต้องเท่ากับสถาบันคือหลักคิดที่กำลังเกิดขึ้นจนถูกมาตรา 112 ในหลายกรณี ในเชิงงานสังเคราะห์อธิบายทีละส่วน นะครับในหลักวิชาการเนี่ยสิ่งที่เบญจาเขาคิดและสิ่งที่กลุ่มที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่เยาวชนเนี่ยนะครับเป็นหลักคิดของคอมมิวนิสต์นะครับหลักคิดของมาร์กซิสต์นะฮะ มาร์กซิสต์หรือ มาร์กนะครับ เป็นลัทธินะ ที่เรียกว่าเกิดขึ้นในประเทศเยอรมนี นะฮะ ตายไปแล้วเรียบร้อย หลักคิดของมาร์กเนี่ยทำให้เกิดสงครามใน รัสเซีย นะครับจนส่งผลทำให้มีคนตายนับพันคนเลยทีนับพันล้านคนทีเดียวในขณะที่จีนก็เหมือนกันนะตายกว่า10ล้านคน นะครับจากเหตุการณ์ความเท่าเทียมวาทกรรมทัดเทียมเสมอภาคคนเท่ากันเนี่ยนะหลักคิดที่เบญจาพูดเป็นหลักคิดของมาร์กซิสต์ นะครับหรือมาร์กนะ เขาจะรู้จักกันในนามของมาร์กเลยใช้วาทกรรมนี้เลยทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมแบ่งชนชั้นสูง ชั้นล่างนะไพร่ อำมาตย์ประชาชนศักดินาไพร่ศักดินาจะใช้หลักคิดนี้ทุกคนต้องเท่ากันหมด หลักคิดเหล่านี้เป็นหลักคิดที่โบราณคร่ำครึมาก และปรากฏว่าทำให้คนในโลกนี้นะครับล้มตาย นะครับและเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากการแย่งชิงอำนาจกันไปมาเนี่ย จนในฝั่งของรัสเซียเนี่ยโซเวียตรัสเซียเมื่อก่อนใหญ่มากนะถูกแบ่งแยกหมดแล้ว ตายกันเป็นเบือ ในจีนตายกันเป็นเบือรบกันยาวนานไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสรัสเซียไม่ว่าจะเป็นจีน ที่เปลี่ยนแปลงการปกครองรบกันด้วยหลักคิดเนี่ยคนต้องเท่ากันกันมาชีพชาวนาต้องลุกฮือขึ้นมาเพื่อต่อสู้คนชั้นล่างต้องมาสู้คนชั้นสูง เพื่อแย่งชิงอำนาจหลักคิดของมาร์กซิสเนี่ย นะ มาร์กตายไปแล้วหลักคิดนี่ไม่ถูกนำมาใช้นะไม่สำเร็จนะจนกระทั่งต่อมาเนี่ยในยุคของเลนินเอามาใช้ สุดท้ายเลนินโดนล้ม นะล่มสลาย นะครับหลักคิดคาร์ลมาร์กหรือมาร์กซิสนะครับของคาร์ลมาร์กมาร์กซิสเนี่ยปรากฏว่าทำให้คนล้มตายไปเป็นจำนวนมาก ความทัดเทียมความเสมอภาคอ้างความยุติธรรมต้องเป็นประชาธิปไตย นะฮะต้องเป็นประชาธิปไตยจะมาเป็นกษัตริย์ไม่ได้กษัตริย์ต้องมาเท่ากับประชาชน นะคือหลักคิดของมาร์กเลยหลักคิดของมาร์กเนี่ย นะคนที่ได้เรียนหลักคิดเนี่ย และพยายามจะเอาไปใช้สมศักดิ์เจียมเทียสกุลเนี่ยทำดุษฎีนิพนธ์เรื่องนี้เลย และคนที่กำลังศึกษาและพยายามโอ้ยเอามาใช้มันดีอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะฮะคือปิยบุตรและคนที่ไปเรียนมาเรียนหลักคิด ระบอบราชาธิปไตยของอังกฤษแต่ไปอยู่ในกลุ่มชมรมของคอมมิวนิสต์ก็คือธนาธร นะครับตอนสมัยที่เขาเรียนอยู่อังกฤษ ตอนนี้ปรากฏว่า หลักคิดเหล่านี้ เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า New Media แต่เปลี่ยนเพียงแอปพลิเคชันนะครับ ไปใช้ Clubhouse Clubhouse จึงเป็นศูนย์กลางของกลุ่มกระบวนการล้มเจ้าณปัจจุบัน มันเป็นการอะไรพัฒนาทางการเมืองพัฒนาแอปพลิเคชัน นะครับมาใช้แต่อย่างไรก็ตามการกระทำความผิด ในส่วนของคอมพิวเตอร์เนี่ย เมื่อเกิดการกระทำความผิดนะจับกุมง่ายง่ายกว่าการก่ออาชญากรรมอย่างอื่นเลยนะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีพรบคอมพิวเตอร์ นะครับต่อมาเรามีพรบคอมพิวเตอร์ในพุทธศักราช 2550 เรามีพรบคอมพิวเตอร์มีการแก้ไข ต่อมา ปรับปรุงไป2ยก แล้วก็ถูกนำมาใช้ นะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ขึ้นมาแต่ประเด็นคำถามอีกคำถามหนึ่งที่มีคนถามผมทำไมพวกล้มเจ้าไปโผล่ใน Clubhouse โผล่ใน Facebook ตอนนี้มีโผล่ใน Facebook Twitter น้อยละนะจะไปโผล่ใน Clubhouse ส่วนใหญ่เลยแล้วก็ใน Facebook ก็ส่วนน้อย นะครับมี Facebook มีบ้างเนี่ยระดับแกนนำแต่ส่วนใหญ่จุดเปลี่ยนแปลงทางความคิดไปอยู่ใน Clubhouse แอปพลิเคชัน Clubhouse แอปพลิเคชัน Clubhouse เนี่ยในสหรัฐอเมริกาเริ่มเอาแล้ว ในต่างประเทศในฝั่งยุโรปเริ่มเอาแล้ว นะฮะเขาจะมาใช้แอปพลิเคชันอื่น ในประเทศไทยกำลังมานิยมหลังจากที่โทนี่หรือทักษิณนะฮะเอามาแอปพลิเคชันนี้มาใช้ก็สร้างความฮือฮาเด็กก็แห่ไปใช้กัน นะครับก็จะเป็นลักษณะของการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาหลายเบญจาเนี่ย เป็นหนึ่งในนั้นเลย นะครับ ปรากฏว่าตัว head หลักๆเลยและก่อนหน้านี้มีตัวรองอีกนะก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายตำรวจออกหมายจับเกือบทุกวัน คำถามที่ถามย้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับถามว่าทำไมอ่ะ เห็นกลุ่มขบวนการล้มเจ้าปล่อยออกมาแบบนี้เนี่ย ตำรวจ ถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นรัฐบาลทำไมให้ปล่อยเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นผมอธิบายหุ้นส่วนนะอธิบายอย่างหนึ่ง การต่อสู้ทางการเมืองมันจะมีบนดิน กับมีใต้ดิน ในอดีตที่ผ่านมาในยุคของพลเอกเปรมติณสูลานนท์เนี่ย นะครับก่อนพลเอกเปรมหลังจากพลเอกถนอมตอนนั้นยุคคอมมิวนิสต์เป็นการลบใต้ดินไม่รู้ว่าใครเป็นใครลบกันใต้ดินเอาใช้ข่าวกรองเป็นหลัก ไม่เห็นมองไม่เห็นว่าใครเป็นใครแต่ในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ปรับกลยุทธ์ นะฮะ ออก คำสั่ง 66/23 ให้ คนที่เป็นโจรนะฮะที่เคยฆ่าเจ้าหน้าที่ทำร้ายเจ้าที่มาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยพูดง่ายๆนิรโทษกรรมยกเข่ง และให้คนเหล่านั้นเนี่ยมันก็กลับมาเป็นอะไรนักการเมือง กลับมาเป็นอะไรอาจารย์กลับมาเป็นอะไรหมอนะครับคนที่เป็นหมอเข้าใจมากขึ้นโดยส่วนใหญ่ก็มีเคลื่อนไหวอยู่บ้างมีไม่กี่คนยกตัวอย่างก็เป็นที่เกี่ยวข้องกับฝั่งเสื้อแดงก็เหวงตัวยุลาการ นะครับ เป็นนักการเมืองก็มาจากกลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์เดิม นะครับก็ไปอยู่ส่วนใหญ่ก็ไปอยู่รวมกันที่เพื่อไทย นะครับแล้วก็ฝั่งที่เป็นเด็กที่มาเรียนมาใหม่ก็ไปเรียนลัทธิมาร์กซิสมาก็ต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมีไฟต้องการการเปลี่ยนแปลง วัยรุ่น มีความกล้าหาญ แต่ขาดปัญญาและมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องที่ตัวเองถูกคนอื่นผิด นะฮะและมั่นใจข้อมูลข่าวสารว่าตัวเองถูกเนี่ย คนอื่นผิดหมดอะนะฮะสำหรับ วัยรุ่นคนรุ่นใหม่ไฟมันกำลังแรงอยู่นะครับมันก็เลยเกิดขึ้นคำถามที่ถามเมื่อสักครู่บอกว่าเอ้าทำไมเจ้าที่ไม่ดำเนินการ ในยุคพลเอกเปรมพอเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ขึ้นมาคนเหล่านี้ก็มาเป็นนักการเมืองเข้าสู่พรรคการเมืองเป็นแกนนำ สิ่งที่ตามมานะครับในยุคพลเอกเปรมติณสูลานนท์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใช้หลักหนึ่งที่ดำเนินการคือหลักที่ชื่อว่านิติรัฐคือกฎหมายที่รัฐกำหนดดำเนินคดีตามกฎหมาย ปัจจุบันยังคงใช้หลักคิดเดียวกันนะ ปล่อยให้กระทำความผิดมากๆแล้วดำเนินการเรื่องของเบญจาเนี่ย คดีแรกศาลให้ประกันตัวคดีที่2ศาลให้ประกันตัวคดีที่3ตำรวจจับแล้วก็ศาลให้ประกันตัวตำรวจจับศาลประกันตัวจนเป็นที่มาของการจับปล่อยแล้วสาวผู้บงการ พอตอนหลังๆนะครับกระทำความผิดอีกโอ้ยคิดว่าศาลลุงยังพูดเลยนะโอ้ยศาลเป็นพวกเดียวกับเขานู่นนี่นั่นอานนท์ก็พูด นะเป็นพวกเดียวกับเขาเข้าใจเขามากขึ้น ตอนนี้ศาลไม่ให้ประกันตัว นะครับไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นศาลอาญาหรือศาลอุทธรณ์ไม่ให้ประกันตัวแล้วเพราะอะไรกระทำความผิดซ้ำสิ่งที่ในระหว่างการทำความผิดซ้ำ ม็อบมาก่อนโอ้โหไปชุมนุมหน้าศาลชุมนุมกันใหญ่เลย พอกระทำความผิดซ้ำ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 เจตนาชัดขึ้นชัดขึ้นประชาชนเห็น กำลังของเขาน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆใครไปชุมนุมต่อต้านก็ถูกศาลดำเนินคดีตามกฎหมายถูกตำรวจจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับกลยุทธ์นี้เขาเรียกว่าเอาตอที่อยู่ใต้ดินให้มันผุดขึ้นมาบนดิน นะน้ำลดน้ำให้ตอมันผุดพอผุดเสร็จก็ใช้หลักนิติรัฐในการดำเนินการแต่หลักการใช้นิติรัฐดำเนินการหรือหลักที่เรียกว่าจับและปล่อยและสาวผู้บงการมันจะใช้ได้เพียงระยะหนึ่ง เท่านั้นคือเริ่มใช้หลักนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่เดือนกันยายนพุทธศักราช 2563 ตราบจนถึงปัจจุบันเลย นะครับซึ่งผมบอกไว้แล้วว่าใช้ได้นะจับปล่อยสาวบงการทำไปก่อนแต่ถึงจุดหนึ่งจะต้องใช้วิธีเด็ดขาดเพื่อเข้าสู่กระบวนการสาวผู้บงการ เพราะมิฉะนั้นในยุคปัจจุบันเป็นยุคใหม่ที่เรียกว่า New Media มันจะเปลี่ยนแปลงแอปพลิเคชันก็เปลี่ยนไปก็จับอีกเปลี่ยนอีกก็จับอีกแต่มันไม่จบ วิธีจะจบ มีวิธีเดียวคือ สาวผู้บงการนะครับนำผู้บงการมาดำเนินคดีและดำเนินการกับผู้บงการแบบเฉียบขาดซึ่งผู้บงการที่ก่อเหตุไม่ว่าจะเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งถ้าเราเห็นก็จะรู้ว่าเป็นกลุ่มขบวนการก่อการร้ายที่มาจากวัยรุ่น นะครับไม่ต่างจากในกรุงเทพมหานครใช้หลักคิดเดียวกันพรรคการเมืองเดียวกันกลุ่มขบวนการเดียวกันสีเสื้อเดียวกันวาทกรรมเดียวกัน ในการเปลี่ยนแปลงเพื่อประโยชน์สูงสุดของนักการเมืองและพรรคการเมืองนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มี เขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อ เรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอง